Hello everyone. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาเรียนภาษาอังกฤษกับครูไออีกแล้วนะคะ Learn English with Teacher Eyes. Today we will learn about present simple tense. วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ present simple tense นะคะ อันดับแรกเลยที่เราจะเรียนก็คือ เราต้องรู้ก่อนค่ะว่า present simple tense ใช้ยังไง Present simple tense ใช้กับเหตุการณ์ที่เป็นปัจจุบันและก็เป็นข้อเท็จจริงทั่วๆไปค่ะ แล้วยังใช้กับอะไรบ้าง ข้อที่ 2 คือ ใช้กับเหตุการณ์ที่เป็นความจริงตามธรรมชาติ เช่น the sun rises in the east พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกนะคะ Water boils at 100 องศาเซลเซียส น้ำเดือดที่อุณหภูมิ 100 องศา อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของความเป็นจริงนะคะ ที่เป็นตามธรรมชาติ ต่อไปค่ะ อันที่ 3 คือใช้กับเหตุการณ์ที่เป็นกิจวัตรประจำวันแล้วก็สม่ำเสมอนะคะ ในชีวิต อันที่ 4 คือ เราต้องดูที่ประธานนะคะ โครงสร้างเนี่ย ถ้าประธานเป็นเอกพจน์ he, she, it, a boy, that car เราถึงจะใช้ในประโยคปฏิเสธเนี่ย เราต้องใช้ does เข้ามาช่วย แต่ถ้าเป็น I, you, we, they เราจะใช้ do เข้ามาช่วยนะคะ เป็นพหูพจน์ ประธานเป็นพหูพจน์ นักเรียนสังเกตดีๆนะคะ ถ้าประธานเป็น he, she, it เอกพจน์ กริยาจะต้องเติม s หรือ es ในประโยคนั้น เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างประโยคตัวอย่างประโยคบอกเล่ากันเลยค่ะ ตัวอย่างประโยคบอกเล่านะคะ หรือเราเรียกว่า positive เราจะมีโครงสร้างดังนี้ค่ะ subject ตามด้วย verb คำกริยา จะเติม s หรือ es ก็ต่อเมื่อประธานเป็นเอกพจน์นะคะ For example, she loves dogs. Jimin watches cartoon every day. They study Chinese. We play tennis on Friday. ต่อไปเป็นตัวอย่างประโยคปฏิเสธ หรือเราเรียกว่า negative นะคะ subject ตามด้วย do หรือ does not และตามด้วย verb คำกริยา แต่ถ้าเราใช้ do กับ does แล้วเราไม่ต้องเติม s หรือ es ที่คำกริยาแท้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ She doesn't love dogs. We don't play tennis on Fridays. They don't study Chinese. Mark doesn't sing very well.
ต่อไปนะคะเป็นประโยคคำถาม หรือเราเรียกว่า question แต่ตอบเป็นใช่หรือไม่ใช่ เราจะเรียกว่า yes no question เรามาดูโครงสร้างกันเลยค่ะ Do หรือ does ตามด้วย subject ประธานตามด้วย verb โดยที่ไม่ต้องเติมอะไรแล้วนะคะ ไม่ต้องเติม s หรือ es ตามด้วย question mark เราไม่ต้องเติมอะไรเพราะว่ามี verb to do เข้ามาช่วยแล้วนะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันเลยค่ะ Does she love dogs? Do we play tennis on Fridays? Do they study Chinese? Does Mark sing very well? ถ้าใช่ Does she love dogs ก็เป็น yes she does ถ้าไม่ใช่ก็จะเป็น no she doesn't ค่ะ แต่ถ้าเป็น do we play tennis on Fridays พวกเราเล่นเทนนิสทุกๆวันศุกร์ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ตอบ yes we do ถ้าไม่ใช่ตอบ no we don't ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคแรกกันเลยในทุกรูปแบบ He loves dogs ประธานเป็นเอกพจน์กริยาต้องเติม s ถ้าทำเป็นประโยคปฏิเสธใช้ He doesn't love dogs กริยาไม่ต้องเติม s Does he love dogs ประโยคคำถามเติม does แล้วกริยาไม่ต้องเติม s Yes he does. No he doesn't. ต่อไปนะคะเป็นประธานที่เป็นพหูพจน์กันบ้างค่ะ ประธานที่เป็นพหูพจน์กริยาจะต้องไม่ต้องเติมอะไรเลย s หรือ es ไม่ต้องเติมนะคะ เช่น they like cooking. They don't like cooking. Do they like cooking? Yes they do. No they don't ค่ะ ประธานเป็นเอกพจน์ใช้ does ในประโยคปฏิเสธ ประธานเป็นพหูพจน์ใช้ do ในประโยคปฏิเสธค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างรูปย่อนะคะ ถ้ารูปย่อ doesn't รูปย่อ don't นะคะ ต่อไปเรามาดูคำกริยาวิเศษที่ใช้แสดงความถี่บ่อยๆ adverb of frequency ค่ะ เราจะเจอกลุ่มคำเหล่านี้ในการใช้ present simple tense เพื่อพูดถึงเหตุการณ์ที่เป็นประจำจนเป็นนิสัยค่ะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ เช่น always, sometimes and never นะคะ ตัวอย่างประโยคค่ะ He always feeds his dog. เขามักจะให้อาหารสุนัขของเขาเป็นประจำอยู่สม่ำเสมอ They sometimes ride their bikes. เขามักจะปั่นจักรยานเป็นบางครั้งนะคะ ต่อไปเรามาดูระดับความถี่นะคะ ถ้าเป็น 100% always เป็นประจำสม่ำเสมอ เช่น I always feed my dogs.
90% นะคะ usually เป็นปกติ She usually walks to school. 70% นะคะ Often บ่อยครั้ง I often cook. 50% Sometimes บางครั้ง He sometimes reads books หรือ 10% Seldom แทบจะไม่เคย I seldom go to the library. 0% ก็คือไม่เคยเลยนะคะ Never. Cody never smokes. เราจะใช้คำที่บอกความถี่นอกจากที่จะตามหลังคำประธานและตามด้วยความถี่แล้วก็คำกริยาแท้นะคะ แต่ถ้าเป็นคำที่บอกความถี่ที่เรามักใช้หลังประโยคท้ายประโยคนะคะ เช่นเดียวกันก็จะมีตัวอย่างนี้ต่อท้ายประโยคค่ะ เช่น every day, every week, every month, every year, every Monday, once a day, twice a year, times a day, times a week, times a month อันนี้เป็นตัวอย่างคำความถี่ที่อยู่ท้ายประโยคค่ะ อ้าว ต่อไปนะคะ They play games every week. เขาเล่นเกมทุกๆ สัปดาห์ He sing many songs every day. เขาร้องเพลงทุกวันนะคะการเติมคำกริยา ถ้าเป็นคำกริยาทั่วไปเนี่ยสามารถเติม s ได้เลย แต่ถ้าเป็นคำกริยาที่ลงท้ายด้วย s ss ch sh o x s จะต้องเติม es ลงไปค่ะ แต่ถ้าลงท้ายด้วย y ให้เราเปลี่ยน y เป็น i และเติม es ยกเว้นว่าคำนั้นหน้า y เป็นสระ a e I o u เป็นเสียงสระ ให้เราเติม s หลังคำนั้นได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่าง exercise กันนะคะ Wash ก็เติม es go เติม es cook เติม s tidy เปลี่ยน y เป็น i และเติม es kiss เติม es ค่ะ cry ให้เราเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es have เปลี่ยนเป็น has do does jump เติม s study เปลี่ยน y เป็น i และเติม es read เติม s catch เติม es fix เติม es แล้วก็คำเติม s ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะของคำที่เราจะเจอนะคะ exercise ต่างๆ นักเรียนสามารถไปทบทวนนะคะ ในแบบฝึกหัดที่ครูให้ได้เลย แล้วนี้ตัวอย่างประโยคนะคะ เช่น I eat sandwich every morning. He ทำเป็นประโยคปฏิเสธทำยังไงคะ ก็ต้องเป็น He doesn't like salad.
ต่อไปค่ะ Julia and Ginger drink much juice มีสองคนนะคะ ก็เลยไม่ต้องเติม s หรือ es ตัวอย่างประโยคคำถามบ้างค่ะ Do Peter, May and Jack go to school on foot? พวกเขาเดินทางไปโรงเรียนโดยเดินหรือเปล่านะคะ อันสุดท้ายค่ะ John prays before bedtime นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างประโยค We play football every evening. My mother cooks very nice. อันนี้ทำเป็นประโยคคำถามบ้างก่อน เด็กๆ ลองเดาใช้ do หรือ does คะ ใช้ do. Do the children like ice cream? เด็กๆ ชอบกินไอศครีมใช่หรือไม่นะคะ ต่อไปค่ะ He not swim very fast ต้องทำเป็นประโยคปฏิเสธยังไงคะ ใช้ do หรือ does not ใช้ do not. He do not หรือ does not คะ He ใช้ doesn't นะคะ He doesn't swim very fast. อันนี้ก็เป็นตัวอย่างประโยคที่ใช้ present simple tense ในความจริงเหมือนกัน The sun sets in the west. พระอาทิตย์ตกทางทิศตะวันตกนะคะ เด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวน present simple tense นะคะ ใช้ไม่ยากเลย ทั้งประโยคบอกเล่า ประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธนะคะ ไว้พบกับครูอายได้ใหม่ใน English with Teacher I ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ